สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐพงศ์วีระทวีพร ผมเป็นอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ซึ่งโครงการที่ผมทำนะครับ โครงการการเพิ่มมูลค่าสับปะรด และผลิตภัณฑ์จากสับปะรดชุมชน ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง โครงการดังกล่าวได้รับงบสนับสนุนจากกองทุนกสศนะครับ ซึ่งเป็นกองทุนที่สนับสนุนเรื่องอาชีพภายในชุมชน โดยในโครงการเนี่ยได้พัฒนาตัวสับปะรดจากเดิมที่ขายเข้าสู่ระบบโรงงานอุตสาหกรรมนะครับกับการกวนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นการเพิ่มมูลค่า โดยเราเริ่มตั้งแต่กระบวนการคิด ฝึกให้ชาวบ้านรู้จักคิดนะครับ รู้จักมองเห็นคุณค่าของสับปะรดภายในชุมชนนะครับ และได้เสริมนะครับเรื่องของกระบวนการแปรรูป เราแปรรูปออกมาเป็น 2 อย่างก็คือตัวพายสับปะรดกับตัวคุกกี้สับปะรด จากนั้นนะครับเราได้มีการสอนตั้งแต่การคิดต้นทุนเรื่องของบรรจุภัณฑ์จนถึงเรื่องการขาย โดยณปัจจุบันตอนนี้นะครับการขายได้มีการขายภายในชุมชนนะครับ หลังจากจบโครงการชาวบ้านตัวแทนต่างๆ ที่เข้ามาผ่านการอบรมโครงการนี้นะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ ซึ่งตัวโครงการนะครับนอกจากจะเข้าไปเรียนรู้นะครับ ตัวชาวบ้านแล้วเนี่ยตัวโครงการเนี่ยยังได้เข้าไปสอนในเรื่องของกระบวนการคิดต่อยอดนะครับ กับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ขอบคุณครับ